สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่มีชื่อว่าทรัพย์มงคลค่ะ เธอคือทรัพย์มงคลแดงค่ะเนี่ยค่ะ สวยได้ฟอร์มกอประกวดมาค่ะนี่ เป็นฟอร์มที่ทางสวน เอ่อ เขาตั้งใจว่า จะสร้างไว้สำหรับประกวดค่ะ เลยได้ทรัพย์มงคลที่เป็นฟอร์มกอมีใบเยอะค่ะเนี่ย ได้มาจากน้องชยาภาค่ะ น้องชยาภาไปลุยสวนมา ไปลุยสวนมาได้ฟอร์มกอประกวดมาก็มาแบ่งพี่สองกอค่ะนี่ ก็ได้มาสองต้นค่ะ พี่เอาไม้มันเป็นไม้ที่สวนเขาเตรียมเข้าประกวด เตรียมส่งประกวดก็บอกเอาสิ มีของดีต้องมาแบ่งพี่ด้วย บอกน้องไว้ค่ะ น้องก็มาแบ่งให้ค่ะ ก็จะสวยสวยสมสมกับที่น้องบอกค่ะ นี่ มาถึงปุ๊บก็โอ้ยถูกใจเลยค่ะก็ลักษณะใบของเขาค่ะ ทรัพย์มงคลแดงก็จะเป็นใบรูปไข่โคนใบสอบปลายใบแหลมค่ะเนี่ย ก็ สีบนพื้นใบของเขาอ่ะเป็นสีแดงค่ะ ก็แต่งแต้มบนพื้นสีแดงอ่ะด้วยสีเขียวเนี่ยค่ะ ปลาปลายอยู่บนใบค่ะ เส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาเนี่ยจะเป็นสีสีแดงค่ะ แล้วก็เส้นก้างปลาเนี่ยจะฝังลึกบนลงบนใบค่ะเนี่ย ก็ระหว่างระหว่างเอ่อเส้นก้างปลาเนี่ยก็จะแต่งแต้มด้วยสีเขียวเนี่ยค่ะ ทำให้สีแดงกับสีเขียวบนใบเนี่ยค่ะ ดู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 สวยดูเด่นนะคะนี่ค่ะ ยิ่งยิ่งบางใบที่กัดสีแดงเข้มๆเนี่ยค่ะ แต่งแต้มด้วยสีเขียวเล็กน้อยนี่ค่ะ จะสวยมากค่ะนี่สวย ด้านล่างของใบ ด้านล่างของใบก็จะเหมือนด้านบนค่ะ ด้วยสีแดงด้วยสีอะไรเนี่ยจะเหมือนกันแต่ว่าซีด สีจะซีดลง เส้นจะต่างเพียงเส้นเส้นเนี่ยค่ะ เส้นแกนกลางใบหรือเส้นกระดูกใบค่ะ ด้านล่างจะเป็นสีขาว แกมแดงนิดๆค่ะเนี่ย แล้วก็ เส้นก้างปลาที่นูนเนี่ยค่ะ ด้านด้านล่างอ่ะจะเป็นร่องที่เห็นชัดค่ะเนี่ย เพราะว่าเขาฝังลงไปบนเนื้อใบ เพราะนั้นด้านล่างเลยเห็นเป็นเส้นก้างปลาที่ชัดค่ะเนี่ย เป็นเส้นนูนๆค่ะ ลำต้นของเขาลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นกาบค่ะ กาบสีแดง สีแดงละเลื่อนี่ค่ะ สีขาวแดงแกมแดงละเลื่อค่ะนี่ ก็จะตัด ทำให้ดูว่าเอ่อทรัพย์มงคลเนี่ยจะดูเด่นยิ่งขึ้นด้วยกาบก้านของเขาเนี่ยเป็นสีขาวแกมแดงละเลื่อเนี่ยตัดกับสีแดงเข้มเนี่ยค่ะ จะสวยค่ะ จะสวยเป็นพิเศษค่ะนี่ มาด้านการดูแลเขาค่ะ การดูแลก็ การให้น้ำค่ะ การให้น้ำทางสวนก็จะให้เหมือนเหมือนกันค่ะ อาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้งค่ะ สองถึงสาม ครั้งจะเห็นว่าการเลี้ยงอโกลนีมาเนี่ยไม่ได้เปลืองน้ำอย่างที่คิดค่ะ ก็แค่ครั้งอาทิตย์หนึ่งก็แค่ครั้งสองครั้งค่ะ ครั้งที่สามเนี่ยก็จะเน้นหนักไปทางช่วงหน้าหนาวอากาศแห้งค่ะ อากาศแห้งๆเนี่ยมาเอ่อทำให้วัสดุปลูกเขาแห้งไว ก็เลยเพิ่มเป็นสามครั้งค่ะ เพราะว่าทำวัสดุแห้งแห้งไปก็ลักษณะไม้ก็จะเกิดอาการเหมือนใบเหี่ยวอะค่ะ จึงจึงเพิ่มจำนวนครั้งในการลดเป็นสามครั้งต่ออาทิตย์ค่ะนี่ ทางด้านวัสดุปลูกก็ เน้นโปร่งระบายน้ำได้ดีอะเนาะ แต่ว่า ทางสวนเนี่ยจะใช้แบบนี้ค่ะ ก็คือ เอ่อมีใบก้ามปูหมักเนี่ยค่ะ ใบก้ามปูหมัก กาบมะพร้าวสับผสมเพอร์ไลท์อะค่ะ ทางสวนจะไม่ใช้ดินค่ะ เพราะว่าการใช้ดินเนี่ยในบางครั้งมันแน่นแน่นไวค่ะ นี่ก็ ใช้ใบก้ามปูเมื่อวันเวลาผ่านไปรดน้ำย่อยสลายมันก็เหมือนดินนะคะ มันก็เป็นดิน เพราะฉะนั้นทางสวนเราเลยปรับใช้เอ่อเป็นการใช้ ใบก้ามปูหมักแทนดินนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งการปลูกเนี่ยก็สิ่งที่ไม่ลืมเลยก็คือเอ่อมูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนนี่ก็เปรียบเสมือนดินจากการย่อยเอ่อมูลวัวเนาะที่เขาเอามาทำให้ไส้เดือนอยู่อาศัยค่ะ มันก็เหมือนดิน มันก็เหมือนดินไปในตัวอยู่แล้วค่ะนี่ก็พอย่อยสลายไปพอสมมุติว่าเมื่อไหร่เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ่อก็มีดินเป็นส่วนผสมวัสดุปลูกอยู่ค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนเพอร์ไลท์ที่เราใส่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็เพื่อว่า เพิ่มความร่วนซุยระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นของวัสดุปลูกนั่นเองค่ะนี่จริงๆแล้วก็หลักการเอ่อ ที่ใส่เข้าไปเนี่ยหลักๆเลยก็คือเพื่อให้ระบายน้ำได้ดีเลื่อนร่วนซุยเพื่อไม่ให้วัสดุปลูกจับกันเป็นก้อนเพราะวันเวลาผ่านไปเราลดน้ำเราลดน้ำไปเนี่ยวัสดุปลูกอย่างใบก้ามปูกับกาบมะพร้าวสับเนี่ยก็จะย่อยสลาย ตามวันเวลาของเขาอะเนาะมันก็ถ้ามีเพอร์ไลท์เนี่ยก็จะทำให้ดินไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ วัสดุปลูกที่เราทำเนี่ยเราก็ ทำเพื่อประยุกต์ใช้กับไม้อื่นๆของเราด้วยค่ะเนี่ยทางสวนจะใช้ดินลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะ อย่างเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยเราก็ใช้ดินของสวนที่ที่ทำขึ้นมาใช้เนี่ยค่ะก็จะใช้เหมือนกันค่ะเนี่ยพวก หน้าวัวหัวใจเนี่ยก็ใช้เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะก็จะใช้เหมือนกันก็พวกกลุ่มไม้ด่างเนี่ยสุวรรณภูมิเราก็จะใช้เหมือนกันค่ะวัสดุปลูกเพียงแต่ว่าจะผสมตัวไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองค่ะไม้ด่างไม้ด่างเราก็จะใช้เนี่ยค่ะพวก ภูฉลุด่างนี่เราก็จะใช้สรุปเอาง่ายๆไม้ในสวนเราจะใช้วัสดุปลูกที่เหมือนกันค่ะนี่ แม้แต่เสน่ห์จันทร์สำริดเนี่ยค่ะก็ยังใช้วัสดุปลูกที่เหมือนกันค่ะเนี่ยเราก็จะใช้แบบนี้ค่ะก็ถือว่า ต้นไม้ของเราก็จะจะสวยงามค่ะเนี่ยค่ะ ก็เช่นเดียวกันทรัพย์มงคล แดงของเราเนี่ยก็จะใช้เหมือนกันค่ะนี่ ก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ ศัตรูพืชค่ะ ศัตรูพืช ก็การปลูกต้นไม้ก็ต้องปลูกด้วยความใส่ใจเนาะ ความเป็นอยู่ของเขา วัส เอ่อ วัสดุปลูก การให้น้ำ แมลง ศัตรูพืช ตอนนี้ก็มีหนอนแล้วค่ะ พวกหนอน หนอน มีทั้งหนอนตัวเล็ก หนอนตัวใหญ่แล้วค่ะ นี่ อย่างเมื่อเช้าก็เจอค่ะ อันนี้เป็นหนอนตัวสีน้ำตาลเล็กๆค่ะเนี่ย กินซะแล้วเนี่ยค่ะ ขนาดเฝ้าอยู่เช้าเย็นเช้าเย็น ยังเจอเลยค่ะเนี่ย ก็อย่างเงี้ยค่ะ ลูกเบชมพูก็โดนกินไปแล้วค่ะเนี่ย อันนี้โดนตั๊กแตน พ่อเห็นเลยว่าวันนั้นตั๊กแตนบินออกจากต้นลูกเบชมพูเนี่ยค่ะ คงต้องพึ่งยาแล้วล่ะค่ะ นี่ ก็บางครั้งตัวเล็กๆ เราก็ไม่เห็นเนาะ มาเห็นอีกทีใบไม้เราก็เสียแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ดูใส่ใจดูแล ทางด้าน เอ่อ การกระถาง กระถางก็สำคัญค่ะ อย่างต้นไม้ ต้นไม้ของเราเนี่ย บาง บางครั้งเนี่ย เราความพร้อมยังไม่มี เราก็ยังให้เขาอยู่ในกระถางเล็กก่อน ก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรค่ะ กระถางเล็ก แต่ถ้ากระถางใหญ่ที่เกิน เกินต้นไม้เนี่ยค่ะ จะเป็นผลเสียมากกว่ากระถางเล็กค่ะ ที่ว่าเป็นผลเสียการเลือกกระถางใหญ่กว่าต้นเนี่ย ก็คือถ้ากระถางใหญ่สมมุติเนี่ย เอาสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราเอากระถางใหญ่อย่างเงี้ย สิบนิ้ว สิบสองนิ้วไปใส่ต้นไม้เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้นไม้เล็กๆ ก็จะเป็นผลเสีย เพราะว่าการใช้วัสดุเยอะก็จะอุ้มน้ำเยอะ ซึ่งการอุ้มน้ำเยอะไม้เล็กๆแค่นี้ ถ้าเอาไปใช้กับ อ่า กระถางใหญ่เนี่ยค่ะ เขาก็จะดูดซึมเอาน้ำเอาอาหารที่เราให้ไปได้ไม่หมดหรอกค่ะ ก็จะเหลือเป็นความชื้นหรือความแฉะที่เยอะก็เป็นอันตรายกับรากของเขา เพราะฉะนั้นรากจะเน่าค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกกระถางควรเลือก เอ่อ ให้เหมาะสมกับทรงพุ่ม แล้วก็รูระบายน้ำหรือก้นกระถางเนี่ย ก็เลือกที่มันเป็น เป็นรูระบายน้ำที่กว้างพอสมควรค่ะ รูระบายน้ำของกระถางที่เป็นแบบตะข่ายไม่ควรเลือกค่ะ ตะข่ายหรือตะแกรงค่ะ มันจะมีพวกที่ทำกระถางใหญ่ใบใหญ่สวย แต่ว่าตะแกรงเนี่ย ไอ้รูระบายน้ำเนี่ยเป็นเหมือนตะแกรง เป็นเหมือน เอ่อ เอ่อ รูเล็กๆอะค่ะ แบบนั้นก็ไม่ควรเลือกค่ะ เพราะว่าการที่เรารดน้ำไปเรื่อยๆ วัสดุปลูกย่อยสลายเนี่ย ก็อาจจะไปอุดตัน ทำให้น้ำระบายได้ไม่ดีพอ ก็เป็นผลเสียกับรากต้นไม้เราค่ะ นี่ก็สำคัญค่ะ เรื่องกระถาง ขนาดกระถาง รูระบายน้ำของกระถางเนี่ยค่ะ สำคัญกับต้นไม้เราค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจต้องดูแลค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปอโกลนีมา ทรัพย์มงคลแดงค่ะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ช่องทางในการติดต่อก็ทางช่องก็สามารถแนะนำหรือคอมเมนต์หรือเอ่อให้กำลังใจผ่านทางช่องทางได้ค่ะ ทางช่องทางทางไอทางช่องเนี่ยค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนั่นแหละค่ะ ก็ทางช่อง ทางช่องก็อุไรสวนไม้มงคล ทางเพจก็อุไรสวนไม้มงคลค่ะ เพิ่มช่องทางในการติดต่อก็จะเป็นเอ่อ แอด ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ก็ B ตัวใหญ่ โอ เอ็น ดี นี่ตัวเล็ก สองห้าศูนย์ห้า ค่ะ นี่สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ